สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับของทางคนสนิทพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ โดนฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ศาลประทับรับฟ้องแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเป็นเดือดเป็นร้อนทางแทนพระเอกลิเกนะครับ แล้วนะครับได้มีการออกมาไลฟ์สดนะครับ ด่าทางคุณโจ ซึ่งคุณโจก็คืออดีตนะครับ อดีตนะครับ สาวคนสนิทของทางพระเอกลิเกนะครับนะครับ ผมมีการออกมาไลฟ์สดแล้วก็ด่านะครับ ด่าทางคุณโจแบบเสียเสียหายหายนะครับ แล้วก็ท้าทายนะครับ ท้าทายให้คุณโจฟ้องเลยไม่กลัวประมาณนี้นะครับ แน่นอนนะครับ ทางคุณโจก็ฟ้อง และที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ศาลประทับรับฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับทางเพจดังก็คือเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับ ได้มีการโพสต์แบบนี้นะครับ บอกว่า คดีมีมูลศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ประทับรับฟ้องน้องกราฟนะครับ แฟนคลับยี่เก นะครับ ก็คือน้องซอนั่นแหละครับ จริงๆก็คือเป็นเพื่อนนั่นแหละครับ เป็นเพื่อนคนสนิทเลยนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ น้องกราฟก็คือคนที่เคยมีรูปมีคลิปนะครับ ที่หอมแก้มกับทางพระเอกลิเกนะครับ แล้วก็มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่ทางพระเอกอ่าขอครับ ที่ทางพระเอกลิเกนะครับ ไปจับนะครับ ไปจับอวัยวะนั่นแหละครับ ก็คือตรงเป้านะครับของน้องคนนี้ นี่แหละครับ ก็คือน้องกราฟคนนี้นะครับ ได้มีการออกมาด่าทางคุณโจ แล้วก็โดนฟ้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเพจอิกกี้บอกว่าแฟนคลับยี่เกนะครับ น้องซอแล้วก็พอพอสทนะครับ ก็คือคุณพอพอ หมอลำซุปตานะครับ อันดับหนึ่ง หลังก่อเหตุไลฟ์สดด่าคุณโจนะครับ อดีต คนเคยโดนยี่เกเกาะ เพื่อปกป้องยี่เกและหมอลำอันดับหนึ่ง สุดท้ายนะครับ เดียวดายหน้าบัลลังก์ของแท้นะครับ ซึ่ง ทางพระเอกลิเกก็ยังนิ่งเฉยนะครับ ไม่มีการออกมาช่วยเหลือ หรือว่าโพสต์ให้กำลังใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ จนทางน้องกราฟนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อว่าต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวซึ่งกันและกันประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆคนก็เลยมองว่าพระเอกลิเกใจดำเกินไปไหมนะครับ เขาออกมาปกป้องคุณนะครับ มาด่าคนอื่นแทนคุณนะครับ คุณไม่มีน้ำใจบ้างเลยหรือประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทาง เอฟ ซี ฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปด้วยนะครับ เพราะว่าคนที่ก่อเหตุก็คือทางน้องกราฟนะครับ ที่เป็นคนออกมาด่าเองประมาณนี้นะครับ ซึ่งทาง เอฟ ซี นะครับ ท่านนี้นะครับมีการคอมเมนต์บอกว่า เป็นไงล่ะ หมอลำอันดับหนึ่งและยี่เก เขาช่วยเธอไหมนะครับ เขาไม่สนเลย เขามีแต่จุ๊บกันออกสื่อกินหรูอยู่สบาย เที่ยวต่างประเทศฉ่ำนะครับ สุดท้ายก็เดียวดายหน้าบัลลังก์นะครับ ออกมาปกป้องพระเอกลิเก สุดท้ายโดนฟ้องประมาณนี้นะครับ ทางแอดมินก็เลยเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ